ครับ สวัสดีครับ ผมนาย SippaNAT ยอดทุม นักศึกษาหลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิต สาขาอุตสาหกรรมศิลป์ชั้นปีที่ 3 ครับ วันนี้นะครับผมเป็นตัวแทนของสาขานะครับ ที่จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ จากเพื่อนๆนะครับ สาขาอื่นนะครับ ว่าการที่เราไปสังเกตการสอน 20 วันเนี่ยครับเราได้อะไรกับมันบ้างนะครับ ซึ่งการที่พวกผมไปสังเกตการสอนในครั้งนี้นะครับ ผมไปด้วยกันทั้งหมด 5 คนนะครับ เอกเคมี 2 คนนะครับ เอกดนตรี 1 คน แล้วก็เอกผมนะครับ อีก 2 คนรวมกันเป็น 5 คนครับ ซึ่งก่อนที่พวกผมจะได้ไปสังเกตนะครับ พวกผมได้จัดตั้งกลุ่ม1กลุ่มนะครับ เพื่อเอาไว้คุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนปัญหากันนะครับ ซึ่งพวกผมก็ได้นัดกันว่าจะไปประสานงานกับทางโรงเรียนไว้ก่อนนะครับ ว่าจะมีนักศึกษามาสังเกตการสอนในกัน 5 คนนะครับ เพื่อให้ทางโรงเรียนนะครับ ได้จัดปฏิบัติหน้าที่ให้พวกผมว่าพวกผมจะได้ทำอะไรบ้างในแต่ละวันครับผม ซึ่งวันที่พวกผมไปโรงเรียนวันแรกนะครับพวกผมก็ได้ไปที่ห้องวิชาการก่อนเลยนะครับ เพื่อไปรับสมุดลงเวลาแล้วก็สมุดสีส้มครับ สมุดบันทึกประจำวันนะครับผม วันพอพวกผมไปนะครับ ทางโรงเรียนนะครับ ก็ได้จัดปฏิทินนะครับ สังเกตการสอนให้พวกผมดังนี้ครับผม ซึ่งในระหว่างวันที่ 14 ถึงวันที่ 18 มิถุนายนนะครับ พวกผมจะต้องหาวันมา1วันนะครับ เพื่อมาศึกษานะครับ องค์ประกอบของโรงเรียนนะครับ ก็คือ1นะครับ หลักสูตรของโรงเรียน ก็จะมีองค์ประกอบย่อยออกเป็นองค์ประกอบของหลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด การวิเคราะห์และมาตรฐานตัวชี้วัด แล้วก็คำอธิบายรายวิชาครับ2นะครับจะเป็น ศึกษาหลักสูตรและกลุ่มสาระการเรียนรู้ครับผม แล้วก็วันที่ 21 ถึงวันที่ 25 มิถุนายนนะครับ ผมก็ต้องหาวันมา1วันครับผมเพื่อมาศึกษาการวัดและประเมินผลนะครับ แล้วก็การวิจัยในชั้นเรียนครับผม ส่วนระหว่างวันที่ 28 ถึง 30 นะครับ แล้วก็ 1 ถึง 2 นะครับ พวกผมก็ต้องหาวันนะครับ มาศึกษากระบวนการจัดการเรียนรู้นะครับ แล้วก็ PLC ครับผม ส่วนในวันที่ 5 และวันที่ 9 นะครับ ก่อนที่พวกผมจะกลับนะครับ พวกผมก็ต้องหาวันมา1วันนะครับ เพื่อมาศึกษางานทะเบียนนะครับ แล้วก็สรุปผลของการมาสังเกตในครั้งนี้ครับผมว่าได้อะไรกับมันบ้าง ครับผม ครับ ตอนที่พวกผมไปสังเกตนะครับ จะอยู่ในช่วงมาตรการโควิดนะครับ ก็คือทางโรงเรียนนะครับ จะมีการจัดให้นักเรียนมาเรียนนะครับ ตามเลขที่คู่และเลขที่คี่นะครับ เพื่อให้นักเรียนนะครับ ไม่มากเกินไปนะครับ ครับผม ซึ่งพวกผมได้สังเกตการสอนแบบออนไลน์และ onsite ก็แค่สัปดาห์ที่ 1 และสัปดาห์ที่ 2 ส่วนสัปดาห์ที่ 3 และสัปดาห์ที่ 4 จะเป็นการสังเกตการสอนแบบออนไลน์เลยครับผม เพราะทางจังหวัดได้ประกาศให้ โรงเรียนนะครับ หยุดเรียนและสอนแบบออนไลน์เต็มรูปแบบครับผม ซึ่งปัญหาที่ผมพบในการเรียนออนไลน์นะครับ ก็คือนักเรียนบอกว่าอินเทอร์เน็ตไม่เพียงพอ โทรศัพท์ร้อนเกินไปเพราะว่าต้องเปิดเรียนทั้งวันครับผม แล้วก็นักเรียนนะครับเข้าเรียนไม่ครบ แล้วก็ออกก่อนเวลานะครับผม ซึ่งทางโรงเรียนนะครับเขาก็ได้จัดช่วยนักเรียนนะครับ ก็คือให้เงินนักเรียนคนละ200 บาทนะครับ เพื่อให้นักเรียนนะครับนำไปเติมอินเทอร์เน็ตนะครับ2นะครับจัดตารางเรียนใหม่หมดเลยครับ ให้นักเรียนมาเรียนช่วงเช้าหมดเลยครับผมเพื่อลดปัญหาที่นักเรียนบอกว่าโทรศัพท์ร้อนเกินไปเรียนทั้งวันไม่ไหวครับผมเพราะว่าต้องเปิดโทรศัพท์แล้วก็ต้องชาร์จแบตทั้งวันครับผมส่วนวันไหนนะครับที่พวกผมไม่มีสังเกตการสอนตามรายวิชานะครับเพราะว่าครูพี่เลี้ยงไม่มีสอนในวันนั้นนะครับ ผมก็จะมาช่วยทางโรงเรียนหรือว่าช่วยทางวิชาการงานทะเบียนครับผมทำเอกสารจัดสถานที่ต่างๆครับผม ซึ่งความรู้ที่ผมได้รับในการไปสังเกตในครั้งนี้ครับผมก็คือได้รับความรู้ในเรื่องความเป็นครูมากขึ้นครับผมรู้ว่าคุณครูนะครับเขาต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างไรทำตัวแบบไหนวางตัวแบบไหนนะครับ ในการสอนนักเรียนต้องทำยังไงนะครับ ถึงจะคุมคนมากๆ ให้เขาอยู่ในกรอบของเราให้เขาสนใจเราคนเดียวครับผมไม่ให้เขาสนใจสิ่งอื่นนะครับผมครับผมมันทำให้ผมรู้ว่านะครับการเป็นครูนะครับไม่ได้มีแค่หน้าที่สอนอย่างเดียวนะครับ ครูต้องมีหลายหน้าที่มากนะครับ ครูต้องมีความรับผิดชอบอย่างสูงต่อการสอนแล้วก็หน้าที่ที่ตัวเองได้รับมอบหมายครับผม ครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆนะครับ ไปดูรูปภาพนะครับ หรือภาพประกอบที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นะครับ ไปดูกันเลยครับ